น เข็นและยายกับตา เจ้าไปฆ่าแท้ตายลูกนะวายทำไม สินไม่ลงลูกอาสิทธิพรลูกแม่ ตอนนี้เธอต้องเดินทางไปฆ่าตากับยายซะดีกว่านะลูกนะ ถ้าปล่อยให้ตากับยายไม่ให้การแล้วก็พวกเราแย่เลย ไปสิลูกให้เปลือยนำไปเดี๋ยวนี้ เปลือยก็รีบนำผมไปยังบ้านตาบ้านยายเถอะนะเปลือยนะ จัดการฆ่าตากับยายซะดีกว่า แน่แต่แรกเรื่องมันก็ขี้มูขี้มาเขาอีดีปุยยุย เนี่ยคนเราเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่คลายครวน เน็กรบกันแต่เน็กไปเที่ยวตื้อเน็กแล้วกันนี่มันกระทบกระเทือนเป็นเรื่องย่อยไป นี่เลยเถก็ห้ามว่าบ้านอยู่ใกล้เคียงกันอย่าไปเที่ยวตื้อเด็กตื้อเล็กกับมันโผล่แบบนี้ ตั้งขี้มังคุดเขาให้ไปเรื่องเต้าทำ ที่นี่หนังก็ไม่ติดนอนก็ไม่รับกินก็ไม่ลงเลือดร้อนเตียน มันจำเป็นแล้วต้องไปฆ่าตาฆ่ายายถ้ามีเจ้านั้นกับพวกเรามันต้องแย่ การนี้เมื่อฆ่าตาฆ่ายายแล้วก็ต้องพยายามติดตามฆ่าสิ้นนรุงแล้วเพราะเรื่องมันไม่สิ้นสุด มันต้องตัดไฟลมเสมอก็เอาอย่างนั้นพี่เปลือย ไปสิลูกไป แม่จะไปเรียนต่อเสด็จพ่อเธอ ว่าวิชาของเธอยังไม่เพียงพอไปเรียนต่ออีกนะลูกนะนี่เป็นนโยบายของแม่ อ่ากราบถวายบังคมลาครับเสด็จแม่ อ่ากราบถวายบังคมลา แล้วซอยสีหัวแว่นคิดวางแป้นให้ลูกใจ แล้วคือกราบไหว้กราบสัตว์วันนั้นแล้วมาหนักซะ บอกว่าวิชาลูกไม่พอจะไปเรียนต่อแล้วสักเวลา จนราชาลงเชื่อเยย เพราะนำใจอมให้ ท่านไม่รู้ว่านำศัตรูพี่น้องหน้าข้ามาเป็นมิตร ด้วยความคิดรักซอยซี่มันไม่มีเบื่อหน่าย ยังสิ้นนรงแล้วก้าวหน้ามากับเรื่อยนายเพราะตอนบ่ายรู้แค่ โอ้ตอนตายายตาบัง โอว่านาสงสารแล้วสองสาวคราวมีครอ ว่านาสงสารแล้วสองสาวคราวมีครอโชคจำพอถึงชีวิต และพี่น้องจะปรีตาย โบราณกล่าวว่าความจริงพี่น้องนะสิ่งที่ไม่ตายแต่วันนี้ตากับยาย มันต้องตายเพราะจริง เรือนหลังเล็กหลังนี้หรือในเปลือย นี่ไอ้หลังเท้าชีพนี้ แหละกูลูกูโจ้อยู่ อ่า นัวมันหนังกันอยู่ช่องคุณพอนี้ คุณคุณคุณขึ้นไปก่อนนะครับ เป็นไรหรอ เคยมาจากน้อยแปลกหน้าแปลกตามาแล้วละวันนี้ ตาไม่รู้จักเหรอ ข้าเองคือเจ้าฟ้าชายสิทธิพร รับทายาทพระราชาแห่งนครโพประสานยังไงล่ะตา ไอ้เลยรู้จักถือแต่รู้ใต้ก็ไม่เคยได้รับ เจ้าควาชายมาเยี่ยมบ้านเราใหญ่เออวันนี้ บ้านเราเป็นสิริมงคลใหญ่โตเลย เจ้าความาเยี่ยม อีไปเองอยู่นู่น ขนาดที่แขนใจนั้น เอาสิเปลือยจัดการเลย เรียบร้อย ญาติก็ว่าแล้วคุณโรมนี่เพราะปากไรเพราะปาก ปากข้าคอปลาหม้อตายกับปากไอ้พวกปริศยังไม่นึกถึงเลย ตายก็อย่ายุ่งเลย สอยอันสอยอ่ะ ทุกที่ตัวกันมาบ้านเราเลยพลันแต่เอาปืนยกคนแก่ดาวเลย นั่นลูกซุนอยู่ในใจมึง เนี่ยไม่เพื่อไอ้ปริศเวลามือตรามองมึงแล้ว โมรานฐานกล่าวว่าคนเรามันดีเพราะปากไรเพราะปากปากก้าคอปลาหม้อตายกับปากมึงจำไว้แต่ปริศนะกูยิงปากมึงให้รู้ถ่ายนนตัวเดียวใจเนี้ย อย่าอยู่แล้วเลยขอให้ชีวิตมึง ในที่ทุกข์ในปริศนะไปรู้ปานลูกเบื้องหน้าไป เอ้ย สวยอย่ายิงแกสวยอย่ายิงแกสวยอย่ายิงให้ตายเลยปริศมึงก็อย่าอยู่เลยตายตามพ่วงไปจะได้ไอ้ปวกปากเปียกไอ้ปากตรกไอ้ปากบอล เอ้ย อืมหยัดแม่ดีนักปากดีนะ นอนเรียงคิ้วอยู่เลยมึง ตายหมดแล้วหรือในเปลือย แล้วมันอีขางเลย มันแก้หอมแหมอยู่แล้วเนี่ยมันเด็กโลกัวคุณนัดกำ นื่นทางเนาะ เอาแต่เคยต้องการกับเรายืนมือเข้ามาเลยเหยียดพร้อมยิงเสียเลยยิงให้ตายมันตากอกเอาออกเดินทางต่อไปตามยิงชิ้นนรงค์ครับ แล้วเปลือยบังอาจขาดไม้พี่น้อง นี่กะบาปไม่คิด ว่าจะปิดในตอนไหนไม่ก้าวใจเลยนะ ยังติดตามสิ้นนรงค์และองค์กุมาราข้อสังขายกเสื้อสาวจาวารี อ่าท่านที่เคารพ เดี๋ยวนี้อาโรอารีก็โตขึ้นเป็นสาวเลยครับท่าน น้ำใจอำมหิตของเธอ ก็คิดจะทำลายเศรษฐี และไอ้เสือนินในเสือดำซึ่งเป็นคนใช้ อารีพยายาม คิดทำลายทรัพย์สมบัติของมัน เพื่อใจมันออกหน้าออกตามาพบกับอารี ตอนนี้พร้อมในเสือเมืองและเสือทอง อารีจะสนทนาปราศัยกันว่ายังไงนั้น ติดตามนิยายเราในตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ว่าตอนที่อารีรูปโอ และหน้าเมืองนี่โตขึ้นเป็นสาวแล้วนี่นะนานะ สาวสมัยไทยนิยม สมัยเดียวนี้ก็จบป้อมยาวๆกันนี่นะ แต่รีแต่งตัวสมกับสาว แอบไรบ้าวที่ไม่มอง เพราะอารีนิรามนนาคนใจร้ายใครจะวังไว้เคียงคู่ ไม่แล้วและหน้าเมือง ที่จะมาสู่สองนานะ ส่วนผู้ชายไม่มาแอบแนบประกองชีวิตน้องว่าเว มีแต่จะเอกา หน้าเมือง รีก็โตขึ้นเป็นสาวมาแล้วแต่ผู้ชายไม่ต้องการที่จะมองรีเลยเพราะก็เห็นว่ารีใจร้ายก็กลัวรีไปที่ทั้งนั้น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป รีคงจะไม่มีคู่ ไปปลารบไรมาละหรือแอนเหลืองขี้ป้อง ให้รู้สึกเสียว่าผู้หญิง ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้เลยไว้ให้ผู้ชาย ผู้ชายก็ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้ให้กับผู้หญิง แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังมีตัวผู้ตัวเมีย ไปปรารภไรมันนี่เรามนุษย์นี่ อย่าว่าแต่สัตว์แต่มนุษย์แต่นุ่มคลอกที่ไม่มีชีวิตก็ยังครอบขู่อยู่เลย แต่ไม่ปรารภไรเรื่องนั้นหรอก ปรารภเรื่องที่เราจะล้างแค้นใน ไอ้เศรษฐีนายเฉียวตา นี่เราต้องการให้ไอ้นินกับไอ้ดำ มันออกตัวออกหน้า ต้องการไว้ ระเบิดสมองมัน มันไม่กล้าออกหน้ามันกันมันก็รู้ตัวพอเราจริงครับ เดี๋ยวอพยพตัว กันนี้เราต้องการที่ทำให้มันเคน ต้องการให้มันออกหน้า คิดเลยว่าโรงงานเศรษฐี เจ็ดไปแรง เป้าเกลียงกลิบ ตั้งแต่โรงงานส่วนยางโรงงานส่วนมะพร้าวโรงจี้พอไม่เหลือ แต่เจ้าพอคุณหานเราไม่ทำไรเพียงแต่ตั้งการเก็บข้าวกล้องสมบัติของมันออกอย่างสมบัติเศรษฐีเราเป้าหมด เป้าไม่เหลือ อากูเล่เรื่องอาจารย์เขาปือแล้ว อันนั้นไรติงปรึงอันปลาลาวมัน ไอ้มันปลาเรื่องหนังร้อยซี่เรื่องเดียวแต่เล่นเรื่องอื่นไม่นี่ทำพรีนี่กูบอกอยู่นี่ แล้วไอ้ทองคนมันก็จะไม่ นั่งชื่อพิมพ์ปารั่วแล้วไอ้เสื้อทองไอ้เสื้อทองแต่มาไม้ปึ๊ด พอก็ลงมือทำหาไอ้ทองไปเดี๋ยวยอบจะตาว่างหิน ไม่รู้ใช้นั่งชื่อพิมพ์ไม่ปารั่วไอ้เสื้อว่างหินเดี๋ยวเร็วๆไป แล้ว เอาแต่นะ ต่อไปนี้ก็เราจะติดตามหา ไอ้เสือนี่ในเสือดำในเมื่อฆ่าไอ้เสือนี่ในเสือดำตายหมดแล้วก็เราจะบุกบ้านเศรษฐี นี่พอก้าวบ้านเศรษฐีพอ ล้านนี้ไปถึงพบเศรษฐีล้านนี้ว่าพรือ อารียิงเลยค่ะ พอล้านยี่ยิงลมควับ นาสิ้นคอยเมื่อข้าง ทกข้างล้างไปพอลูกเกลือ ข้าโลกซีจ้าต่ำปลกก้าวมา ท่านี้ลูกมันไอ้ลั่นที่เจ้อเจ้อสิ้นตังสิ้นตังให้เหมือนบองบอล ไอ้ตัวเล็กๆนอนในเปลจับจี้ข่ายลอดปาก เออก็เอาอย่างนั้น คุณน้าจะได้เห็นความจริงของรี รีก็ได้เห็นความจริงนา นาจับจริงอารีก็จริงนาก็จริงอารีก็จริงนาก็จริงไปละรีเป๊ะ ไอ้กูเล่อาจารย์เขาเพื่อ อารวะปันนี้เพื่อนอปนู เราเสียอากลับมาตั้งป่ารุดอันในมุมหน้าหิน อามาตู้เรื่องเปล่าๆแล้วมันพูดได้พูดเป็นปีๆไอ้คำพูดเปรตนั่นมัน ไม่ถุมป่ารุดจริง กันนั่งซื้อพิมพ์ป่ารู้ไอ้เสื้อทองแต่รู้ไม่ป่ารู้ไอ้เสื้อว่างฮีนะเสื้อป่ารุดเร็วๆเป็น วารีก้าวหน้าหน้าเมืองอากิจการลังแกน นี่ว่าแว่นยิงดนแล้วเจ้าเตียวก่อนนะ นำซองเสื้อเลือรายบุกสายป่ามาเจอหน้าซองนายใจจะกัน ว่าซองนายใจจะกันมาเจอหน้าซองนาย ก็ว่ามาเจอนินก็ไม่ดำ หน้าเมืองอานี่แหละคนทำได้ มาเจอไอ้นินก็ไปดำแล้วนี่แหละคนทำได้วายเสื้อใจได้ที่ข้ากายพอฉันนานา นี่แหละไอ้นินก็ไปดำ เจอกันแล้วนะเมือง วันนี้แหละเป็นวันตายของมึงกูจะบอกให้ อืมมึงเป็นใครวะไอ้น้องสาว กูเองคือเอียรี ลูกในแบน ที่มึงยิงพ่อกูวันก่อน วันนี้กูตามยิงมึง อีอารีอ่ะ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  แล้วกูตื้อคว้านมึงเห็นไหม วันก่อนวันที่กูไปยิงพ่อมึง ก็มึงยังเล็ก กูไม่คิดเลยว่ามึงโตขึ้นแล้วมึงจะสวย ถ้าหากว่ากูคิดถูกในวันที่กูไปยิงพ่อมึงตาย กูก็เก็บเอาตัวมึงไปเลี้ยงไว้ที่บ้านกูไม่ดีกว่าเหรอ เมื่อมึงโตกันเป็นสาวแล้วกูจะได้เอามึงทำเมียไว้อารีอ้าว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  ไปเอาแม่มึงก่อนสิ เราต้องการเอามันมันให้เราไปเอาแม่เรา พูดพลื้อพวกสู้พูดได้กินกันสักทีดีวะ ลูกทุกผู้ยิ่งเนี่ยพวกสู้ พูดกับกูนี่ว่ากันพลื้อว่ากันติพูดพลื้อพูดก็ไม่รู้สิ ไอ้เมืองไอ้ยาก้าวไปตาปืนเป็น ไอ้เมืองว่าปืนตั้งเบ้ ว่ากูเว้นแล้ว เห็นแล้วแล้วมึงก้าวไปเลยนี่โอ้ เราเครื่องมือสั้นนี่เวอร์ มันต้องก้าวไว้ตึงเลยยิงตันก็ตันยิงไม่ตันกูเชี่ยงไอ้แดงดารา เอาละหน้าเมือง เราหาที่กำบังที่ก่อนนะ เราจะสับประมาทเป็นหนทางเสียหายมาทางนี้หาที่กำบังที่ก่อนดีกว่านะเมืองมาสิแหมอย่าก้าวว่างหินแล้วกู อีหน้าแปดศอกไม่รู้ลูกครุ่นอย่างอีหลูไม้จงใจ มาแต่นั้นนะเมืองหาที่กำบังดีกว่าเรียบร้อย ไอ้ดำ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  มันจะยิงมาแล้วไอ้ดำเอ้ย มันยิงเราก็เรายิงมันเจียนิน ว่ารีรอยจังพี่น้องเออนี่จะมากำบังกาย ปีกากาเรือรายแล้วนั่นนายสังฆา นวลสมอแนบจะอ่อนนอนศิลาพอได้ตายอดยิง อารีอาเจ้าหญิง